สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล3นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 12 นะคะ ตรงตารางที่ครูปอสอนนะที่ครูปอเขียนส่งให้นั้นผิดนะคะให้นักเรียนเรียนตาม คลิปวิดีโอครูปอนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 12 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับต้นไม้มีคุณค่านักเรียนรู้จักต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้นะคะ ดูที่รูปนะรูปนักเรียน ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ต้นไม้เนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ได้แก่เมล็ด ราก ลำต้น กิ่งก้าน ใบ ดอก และผลนะคะ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ จะมีประโยชน์ต่างกัน เช่น จะแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงานะคะ หรือ ผลิตดอกออกผลนะคะ เป็นอาหารให้กับคนและสัตว์ได้นะคะ ไม้ก็ทำเป็นอะไรลูกที่อยู่อาศัยของคนสร้างบ้านได้ใช่ไหมลูก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าใช่ไหมลูก ก็คือ นกมาสร้างรังบนต้นไม้ก็ได้นะคะ เป็นแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ เราต้องช่วยกันดูแลอนุรักษ์ป่าไม้นะคะ นักเรียนดูนะคะ เขาก็บอกว่าสนทนาจากภาพ แล้วขีดทับภาพต้นไม้ที่ออกผลกินได้ พร้อมบอกเล่าเพิ่มเติมว่ารู้จักต้นไม้ที่ออกผลกินได้อะไรบ้างนะคะต้นไม้ที่มีประโยชน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นอะไรลูก ต้นมะพร้าวใช่ไหมคะให้เรียนเช็คถูกเลย ต้นมะพร้าวมีประโยชน์ยังไงลูกมันออกผลกินได้ใช่ไหมคะ ก้านมันก็สามารถไปทำไม้กวาดได้ใช่ไหมคะลูก ออกผลกินได้เป็นมะพร้าวเป็นลูกมะพร้าวใครชอบกินมะพร้าวบ้างคะ มีรสชาติหวานเนาะมีน้ำข้างในด้วยนะคะ มีอะไรอีกนะที่ออกผล ให้เรากินได้ ต้นมะม่วงใช่ไหมลูกออกผลกินได้มีมะม่วงมีอะไรอีกที่ลูกเคยกิน ต้นแอปเปิ้ลใช่ไหมคะ ต้นส้ม พวกนี้สามารถออกผลให้เรากินได้นะคะ แล้วก็ดูอีกรูปนึง อันนี้คือต้นอะไรลูก ต้นไผ่ ต้นไผ่ ไผ่ทำไมลูกมีประโยชน์ยังไง เราสามารถนำมาทำเครื่องใช้ต่างๆนะคะเอามาสานเป็นตะกร้าได้ใช่ไหมคะ หรือว่าเอาไปเผาช่วงนี้มีข้าวหลามด้วยนะ ใครชอบกินข้าวหลามบ้าง มันก็สามารถเอาไปทำอาหารได้นะลูก เอาข้าวใส่เข้าไปด้านในเนาะ แล้วก็เอาไปเผากับไฟนะคะ ก็จะเป็นข้าวหลาม ร้อนๆให้เรากินได้เลยนะคะ ต้นไม้มีคุณค่าด้วยมันช่วยทำให้อากาศชุ่มชื้นนะคะมีฝนตกตามฤดูกาลนะคะแล้วก็สัตว์ป่าก็จะได้มีที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็มีแหล่งน้ำใช้ตลอดปีใช่ไหมคะทีนี้เราควรทำไมคะเราก็ต้องควรอนุรักษ์ธรรมชาติของต้นไม้ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้ขึ้นเยอะๆนะคะโลกของเราจะได้ มีความเย็นสบายโลกจะไม่ร้อนนะคะ อันนี้ให้นักเรียนเช็คถูกต้นไม้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์ต่อกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล3นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ จำนวนมากกว่าน้อยกว่าและก็เท่ากันนะคะนักเรียนดูสิคะจำนวนมากกว่ามากกว่าก็คือจะหันชี้ไปทางด้าน ไหนคะ ด้านขวามือถ้าน้อยกว่าจะชี้ไปทางด้านซ้ายมือนะคะเท่ากันจะเป็นขีดเส้นตรงนะคะขนานไปพร้อมกันนักเรียนดูข้อแรกนะคะเรามาทบทวนกันก่อน ข้อแรกมีลูกอมทั้งหมดกี่ลูกคะ1 2 3 4 5มี5ด้านหลังละลูก1 2 3มี3นะคะ ฟากไหนมีลูกอมมากกว่าคะ ฟากนี้ใช่ไหมลูกเราก็หันปากจระเข้มาทางด้านนี้เลย ปากกว้างเลย ตรงนี้เลย นะคะให้ดูเลขด้านหน้าเป็นหลักนะคะดูฟากด้านหน้าด้านซ้ายมือของลูกเป็นหลักนะคะต่อไปดูข้อ2นะคะ1 2 3 4 5ด้านนี้ล่ะมีเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5ก็มีเท่ากัน ต้องเป็นสัญลักษณ์อะไรคะเท่ากัน ต่อไปมาดูฟากนี้ข้อต่อไปนะคะ ฟากด้านซ้ายมือนะคะมีเท่าไหร่1 2 3ขวามือ1 2 3 4 5แต่ครูปอบอกว่าเราต้องเอาด้านซ้ายมือด้านหน้าเป็นหลักใช่ไหมคะด้านหน้าเราก็มาเปรียบเทียบเลย3มากกว่าหรือน้อยกว่า5คะ น้อยกว่า น้อยกว่า เราก็ต้องหันหน้า ปากไปหาเลข5เลยเพราะ5มีมากกว่า เดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ทบทวนกันไปเลยทีละข้อนะคะลูก ดูสิ7กับ6ให้ดูเลขด้านหน้าเป็นหลักช่องหน้าเป็นหลักนะคะลูกดูช่องหน้าเป็นหลักนะคะ7มากกว่าหรือน้อยกว่า6คะ มากกว่า ปากไปทางเลข7เลยต่อไปข้อต่อไป8มากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันกับ8ด้านหลังคะ เท่ากันก็เขียนสัญลักษณ์เท่ากัน ต่อไป4มากกว่าหรือน้อยกว่า5คะ4มากกว่าหรือน้อยกว่า5คะ น้อยกว่า ก็หันหน้าไปทางเลขปากกว้างไปทางเลข5เลยสัญลักษณ์ ต่อไป2มากกว่าหรือน้อยกว่า3คะ น้อยกว่า ก็ชี้อ้าปากกว้างไปที่เลข3เลย งำงำงำเลข3เลยต่อไป6มากกว่าหรือน้อยกว่า9คะ น้อยกว่า เขียนสัญลักษณ์น้อยกว่าอ้าปากไปทางเลข9เลย ต่อไป5มากกว่าหรือน้อยกว่า2คะ มากกว่า หันอ้าปากไปหาเลข5เลย อันนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราลองมาเรียนแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะที่เราเรียน ทบทวนสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่ากันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนนำหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า25นะคะ หน้า25ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าและเท่ากันลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เราลองมาทำกันนะคะ ทำด้านข้อนี้ก่อนนะคะฝากนี้ก่อนนักเรียนดูครูปอบอกว่ายังไงเคล็ดลับก็คือให้นักเรียนดูเลขด้านหน้าเป็นหลักนะคะเลขด้านหน้าเป็นหลักนะคะ ดูนะเลขด้านหน้าเป็นหลักนะคะนักเรียน ให้ดูเลขด้านหน้านี้เป็นหลักแถวหน้าเป็นหลักดูข้อแรก11มากกว่าหรือน้อยกว่า12คะ น้อยกว่า อ้าปากไปที่เลข12เลยเขียนสัญลักษณ์น้อยกว่าเลยต่อไป14ดูเลขด้านหน้านะคะมากกว่าหรือน้อยกว่า16คะ น้อยกว่า เขียนสัญลักษณ์ไปเลยค่ะ อ้าปากไปที่เลข16ต่อไป13มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันคะ13กับ13เท่ากันนะคะขีดเส้น2เส้นนะคะ ต่อไป17มากกว่าหรือน้อยกว่า19คะ น้อยกว่า เขียนอ้าปากไปที่เลข19เลยค่ะต่อไป18ดูเลข18เป็นหลักนะคะด้านหน้ามากกว่าหรือน้อยกว่า17คะ มากกว่า อ้าปากไปที่เลข 18 เลย ต่อไป 11 มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันคะ 11 กับ 11เท่ากัน อีก2แถวนี้ลูกต้องไปหัดทำเองนะคะ ทำเหมือนครูปอดูเลขด้านหน้าเป็นหลักนะคะ ดูเลขด้านหน้าเป็นหลัก แล้วเอาไปเปรียบเทียบด้านหลังนะคะ ว่ามันมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3นะคะ มาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะ ในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะให้เรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยแต่ครูปอจะขอเด็กนักเรียนอย่างหนึ่งคือให้นักเรียนไปเด็ดใบไม้มานะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นักเรียน เอาใบ แบบไหนก็ได้แล้วแต่ ตามจินตนาการแล้วแต่นักเรียนชอบเลยนะคะ หยิบใบไปเด็ดใบไม้มานะคะ ใบแห้งก็ได้ ใบสดสีเขียวอย่างนี้ก็ได้เอาหลายๆสีก็ได้นะคะ พอเด็ดใบไม้เสร็จครูปอให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนตกแต่งต้นไม้ตามจินตนาการนะคะ ขั้นแรกนักเรียนก็ต้องระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีดอกไม้ ระบายสีดอกไม้เสร็จเรียบร้อย ก็ระบายสีต้นไม้ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะมาตกแต่งต้นไม้ โดยการนำใบไม้ที่นักเรียนไปเก็บมาเนี่ยค่ะ ติดนะคะ ที่ต้นของมันเลย ยกตัวอย่าง เราก็ทากาวเลย ทากาวใบไม้ พอทาเสร็จ นักเรียนก็เอาทาบ นี่เลย นี่ครูปอจะทำให้ดูนะคะ เราจะ ตกแต่งต้นไม้ จริงๆถ้าเรามีใบ สีน้ำตาลก็ได้นะคะ ใบที่มันตกตามพื้นน่ะ ลูกก็เอามาติดได้เลย มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติเนาะ มีใบแห้งด้วย มีใบสดด้วยนะคะ นักเรียนก็ติดเลย แล้วแต่เลยนักเรียนจะให้ติดมันอยู่ตรงไหนของกิ่ง อันนี้นักเรียนจินตนาการเลยนะคะ ติดเลยค่ะ เห็นไหม มันก็เริ่มจะเป็นต้นไม้เขียวๆแล้วใช่ไหมลูก นักเรียนติดให้เสร็จนะคะ ทำให้สวยๆเลย นักเรียนน่าจะทำสวยกว่าครูปออีกนะ ใครอยากได้แบบอู้ฉันชอบเยอะๆเลยมีใบเยอะๆลูกก็ติดเต็มๆต้นเลย แต่อย่าลืมระบายสีก่อนนะระบายสีให้สวยก่อน เห็นไหมเริ่มเป็นต้นไม้แล้วเห็นไหมคะ สวยยัง สวยแล้วเนาะของครูปอนี่สวยแล้วแต่ถ้านักเรียนว่าของครูปอยังไม่สวยก็อันนี้ก็ตกแต่งของนักเรียนให้สวยๆเลยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ของครูปอก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมส่งรูปมาให้ครูปอดูด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ